508 Facebook ร้านเลลิช
94 FM
คุณกำลังฟัง 94FM Club
เมื่อกี้เนี่ยก็คือเปิดเพลงของ The Moffatts ไปใช่ไหม Miss You Like Crazy นะฮะอ๋อก็ต้องบอกเลยนะครับมันก็มี
FM.
feedback ทุกครั้งที่เปิดเพลงนี้นะฮะเปิดเพลงสมัยสาวๆอีกแล้วหนุ่มแฝดของคุณพี่นะฮะวันนี้คือขออนุญาตใช้ของคุณพี่แล้วกัน <laughs> แล้วก็อีก ID หนึ่งเนี่ยส่งมาบอกว่าเกลียดการเกิดทันนะฮะเพลงนี้ร้องตามได้อีกนะจริงๆแล้วมองว่าเป็นเพลงคลาสสิกดีกว่านะเพราะมันมีความเพราะเหนือกาลเวลาว่างี้นะจะได้รู้สึกว่าอายุมันเป็นเพียงตัวเลขแหละจริงนะฮะนี่คือดูแล้วก็อายุก็ค่อนข้างจะมีอายุแล้วล่ะตอนนี้คือเข้าสู่ช่วง30กว่าๆแล้วเนาะไม่ชินเหมือนกันตอนแรกเนี่ยอายุเหยียบเลข3 <laughs> เอา Play Game Same Me มาก่อนดีกว่าจ้า
Same Me Play Game Same Me
อ่ะมา Play Game Same Me นะวันนี้ก็มีข่าวสั้นๆมาฝากแล้วกันนะสำหรับเรื่องของอุตสาหกรรมเกมไทยนะครับต้องบอกว่าในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานะฮะก็มีการเติบโตนะเติบโตแบบก้าวกระโดดเลยก็ว่าได้นะฮะมันเริ่มมาจากนะฮะกระแสเกม Home Sweet Home ใช่ไหมแล้วก็อีกเกมหนึ่งเป็นเกมแนวสยองเกมผีเหมือนกันก็คืออารยานั่นเองนะจำได้ว่าในช่วง 3-4 ปีที่แล้วเนี่ยเกมอารยานะฮะจำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยที่มีการปล่อย demo ออกมานะฮะแล้วก็มีให้ทางด้านของยูทูบเบอร์แล้วก็นัก cast เกมต่างประเทศเนี่ยนะฮะเขาไปลองเล่นกันนะครับปรากฏว่าอันนี้คือสร้างความว้าวให้กับแฟนๆเกมสยองต่างประเทศมากๆนะจนทำให้ตอนนั้นจำได้ว่าใน YouTube เนี่ยเกิดแบบ react การเล่นเกมนี้นะฮะแล้วก็มีฝรั่งอะเนาะกรี๊ดกรี๊ดผีไทยกันประมาณนั้นนะฮะแล้วก็ตัวเกมก็ออกวางจำหน่ายกันไปนะก็คือเล่นแล้วนะฮะก็สนุกนะเอาจริงๆแล้วในตอนนั้นที่มันมีเกมไทยที่แบบว่าเต็มรูปแบบแล้วก็ภาพนี้ก็โอเคในยุคนั้นเนี่ยนะฮะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นก้าวกระโดดที่ดีมากแล้วก็ต่อมาการมาถึงของเกม Home Sweet Home เนี่ยนะฮะต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยเป็นปรากฏการณ์เลยนะฮะสร้างความว้าวให้กับวงการเกมไทยแล้วก็วงการเกมไทยที่มันก้าวไประดับโลกเลยก็ว่าได้นะฮะกับการเปิดตำนานนะฮะความกลัวในแบบไทยๆเนาะผีนักศึกษาถือคัตเตอร์ไล่วิ่งแทงผู้เล่นอะไรเงี้ยนะผีนางรำตอนนั้นโอ้โหจำได้ว่าคือเราอะตื่นเต้นมากจำได้ว่าเกมนี้เนี่ยซื้อมาวันแรกเลยโอ้โหนอนไม่หลับนะฉากสุดท้ายในบ้านไม้ผีนางรำนี่คือโอ้โห ขนลุกขนพองพูดเลยตรงนี้นะฮะและก็อีกหนึ่งเกมที่ต้องบอกเลยว่าสร้างปรากฏการณ์ในการคว้ารางวัลนะครับเป็นเกมรางวัลเกมอินดี้ระดับโลกเลยก็ว่าได้ก็คือเกม Timeline นั่นเองนะครับเป็นเกมแนว puzzle นะฮะซึ่งอันนี้ส่วนตัวยังไม่ได้เล่นเลยนะแต่ว่าคือตัวเกมมีความน่ารักกุ้งกิ้งมากๆเลยทีเดียวนะแล้วก็ขายราคาประมาณหลักร้อยมั้งถ้าจะไม่ผิดตอนนั้นนะครับล่าสุดคุณบอกเลยว่าอันนี้คือการเติบโตในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมานะครับของอุตสาหกรรมเกมไทยนะที่ต้องบอกเลยว่าเราเองในฐานะที่เกมเมอร์มาตั้งแต่เด็กๆนะฮะรู้สึกดีใจมากที่เห็นก้าวกระโดดนะครับของเกมไทยที่ไปไกลระดับโลกนะครับอ่ะล่าสุดบอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยเหมือนกับว่า เป็นข่าวดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะฮะทางด้านของกลุ่มนักพัฒนาเกมไทยและก็ผู้จัดจำหน่ายเกมนะฮะรวมกันผนึกกำลังนะครับ สร้างเป็นสมาคมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์เกมไทยนะฮะหรือว่า Thai Game Software Industry Association นะฮะหรือว่าชื่อย่อคือ TGA นั่นเองนะครับ นั่นหมายถึงว่าการมีสมาคมเกมไทยนะครับเพื่ออะไรเพื่อผลักดันวงการเกมไทยให้เข้าสู่สากลอย่างเต็มรูปแบบนะครับจำกันได้เมื่อประมาณปีที่แล้วนะครับรู้สึกว่ามีการปล่อย teaser เกมเกมหนึ่งขึ้นมานะฮะน่าเล่นมากชื่อเกมเปรตนะฮะอันนี้หมายถึงชื่อเกมนะน่าเล่นเหมือนกัน ตอนนี้ก็เงียบหายไปเลยอยากจะเห็น gameplay มากๆอ่ะกลับมาที่นะครับ TGA กันต่อนะฮะซึ่งก็บอกเลยว่านะครับสมาคมนี้นะฮะก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปี 2006 แล้วล่ะนะฮะโดยกลุ่มผู้พัฒนาเกมภายใต้ภารกิจหลักก็คือส่งเสริมนักพัฒนาเกมไทยให้สามารถสร้างผลงานคุณภาพเป็นที่นิยมในผู้เล่นคนไทยด้วยนะฮะแล้วก็ต่างประเทศได้อย่างภูมิใจนะครับและก็ที่สำคัญนะฮะมีหนึ่งในผู้กำกับเกมไทม์ไลน์นะครับคือคุณเจมส์นั่นเองนะที่มักจะคอสเพลย์เป็นผู้หญิงนะ <laughs> แล้วก็เนียนมากด้วยนะครับก็คือเขาบอกว่าเขาเป็นโฆษกสมาคมด้วยนะครับบอกว่าอุตสาหกรรมเกมไทยเนี่ยกำลังก้าวเติบโตอย่างก้าวกระโดดเลยนะฮะแล้วก็ต่างประเทศเนี่ยนะครับมีการให้ความสำคัญกับวงการเกมไทยมากๆ สังเกตได้เลยนะว่าเกมตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วจนถึงปีนี้นะฮะก็คือมีการใส่ซับไตเติลภาษาไทยมานะฮะอันนี้คือเป็นเรื่องที่ดีมากๆ อย่างเกม Big Name ล่าสุดเนี่ยนะฮะ Ghost of Tsushima ใช่ไหมอันนี้ก็คือใส่ซับไทยมาให้เลยนะฮะแล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมายเลยเกม Last of Us Part 2 ก็ใส่ซับไทยมาให้ใช่ไหมแล้วก็ที่สำคัญก็คือ Resident Evil Village นะฮะที่จะเปิดตัวในเดือนพฤษภาคม ก็มีการใส่ซับไตเติลภาษาไทยมาให้ด้วย ต้องบอกเลยว่าเห็นไหมต่างชาติเขาเริ่มเห็นความสำคัญกับวงการเกมไทยแล้วล่ะนะฮะซึ่งนะครับต้องบอกเลยว่านี่เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับที่มันจะได้เป็นเหมือนกับยกระดับเนาะคุณภาพของเกมไทยที่เมื่อก่อนอาจจะโดนแบบว่าแฟนๆเนี่ยค่อนขอดว่าอุ้ยเกมไทยโถมันจะดีเหรอสู้เกมต่างประเทศได้เปล่า ซึ่งทุกวันนี้เนี่ยเรากล้าพูดได้เต็มปากเต็มคำในฐานะเกมเมอร์ชาวไทยคนหนึ่งเนี่ยนะฮะต้องบอกเลยว่าเกมไทยตอนนี้เนี่ยก็คือสู้ต่างชาติได้สบายๆแล้วล่ะนะถึงแม้ว่าเราจะทุนไม่ได้เยอะเหมือนต่างชาติใช่ไหมแต่ว่าเราขายความเป็น บรรยากาศไทยๆนะฮะที่ทำออกมาได้แบบครบรสนะ ใครที่อยากจะลองสัมผัสเกมไทยจริง ๆ แล้วน่ากลัวมากๆ ก็คือแนะนำเลย Home Sweet Home นี่ขายอยู่ประมาณ 200-300 มั้งถ้าจำไม่ผิด <laughs> ไปลองอุดหนุนก็ได้นะ ถือว่าเป็นการแบบพัฒนาเป็นการให้กำลังใจนะผู้พัฒนาเกมไทยนั่นเองนะรวมไปถึงไทม์ไลน์ด้วยและอีกหลายเกมเลยนะฮะที่มาจากผู้พัฒนาชาวไทยนั่นเองนะครับอ่ะและนี่คือสกู๊ปสั้นๆนะกับช่วง Play Game Same Me ในค่ำคืนในช่วงเย็นๆวันจันทร์แบบนี้กับผมดีเจตั้มอภิวัฒน์นะครับ ไปจ้ะ
Play Game